สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาไร่ชาวังพุดตาลนะคะ อยู่ติดกับสวนบ๊วยที่เราไปดูเมื่อกี้เลย ก็คืออยู่ใกล้กันเลย ที่นี่นะคะก็เป็น feel แบบหมู่บ้านคนจีนนะเนาะเป็นแบบ เหมือนเรามาเที่ยวบ้านเพื่อนที่เป็นคนจีนนะคะเขาก็สร้างจุดสร้างมุมสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปเยอะเลย คือไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็มีแต่มุมถ่ายรูปทั้งนั้นเลยมุมเก๋ๆมุมแบบ feel เมืองนอกมุมเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอยู่จีนอะไรอย่างนี้เลยอะ ก็มีเครื่องดื่มชากาแฟบริการด้วยกาแฟก็ราคาเย็นก็ประมาณ60 บาทนะคะ ส่วนร้อนนี่จำไม่ได้แล้วอะ นี่มีจุดมีชิงช้าให้ถ่ายรูปด้วยข้างนอกก็มีสวนผักที่เขาปลูกเองไม่รู้ว่าออร์แกนิกไหมเราก็ไม่ได้ถามพนักงานเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะออร์แกนิกแหละดูผักต้นสูงต้นใหญ่ผักใบสวยมากคือลูกเรา3 ขวบนะผักสูงกว่าลูกเราอีกเนี่ย ก็มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นได้อะไรเยอะมากเลยค่ะที่นี่ซึ่งชอบมากบรรยากาศดีมากแสงสวยแสงดีถ่ายรูปสวยมากตะกร้าที่เขาให้มาก็คือให้ยืมถ่ายรูปฟรีเลยให้ยืมเป็น prop มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็ยืมมา1 อันนะคะเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายรูปในสวนชากันไม่รู้ว่าจะได้กี่รูปเพราะว่า เหนื่อยมากดื้อมาก ดู ใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิดไฟผม อยู่นี่เอง ข้าวสารนะคะข้าวสารดื้อมาก เป็นแม่ลูกสองวัยติดกันก็คือเหนื่อยเหนื่อยมากเราไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองเลยเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยไปสภาพแบบโทรมมากนะคะเตรียมกล้องไปถ่ายรูปลูกอย่างเดียวเลยซึ่ง ถ้าเราต้องการพื้นที่กว้างๆให้เด็กๆได้วิ่งเล่นได้สูดอากาศบริสุทธิ์และใครอยู่เชียงรายนะคะเราแนะนำแม่สลองเลยมีจุดมีที่ให้เขาได้วิ่งได้เล่นได้เที่ยวเยอะมากแบบไม่ต้องใส่แมสเพราะว่าแทบไม่มีคนเลยคือไม่มีคนอยู่แถวนั้นเลยก็มันร้อนไม่มีใครลงมาตากแดดตากฝนตากลมเหมือนเราอะค่ะ ป๊าป๊าครับป๊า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 ครับรอผมด้วยป๊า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 ไปด้วยป๊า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  นี่ค่ะก็คือความลูกเยอะนะคะวิ่งตามพ่อกับแม่เป็นลูกเป็ดเลยนะแต่ก็ดีอย่างนะคะมีลูกวัยติดกันก็คือเหมือนเขามีเพื่อนเล่นแต่พ่อแม่ก็คือแบบว่า เหนื่อยคูณ10ไปเลย เหนื่อยเหนื่อยที่สุดเหนื่อยจนแบบ ป่วยเหนื่อยจนบางวันก็แทบไม่ได้หายใจแต่มันก็มีความสุขแต่ว่ามันก็เหนื่อยนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเราเบื่ออยู่บ้านเครียดจะเป็นประสาทก็พามันมาข้างนอกดีกว่านะคะพามันมาดื้อข้างนอกพาเปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขนะคะอยู่แต่บ้านเป็นประสาทกันก่อนพอดีแล้วข้างนอกนะคะตรงลานจอดรถก็มี สวนดอกไม้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยสวยมากทุกคนบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยมาก เป็นสวนเล็กๆที่เขาปลูกไว้ข้างลานจอดรถเองแต่ว่าเนี่ยปล่อยเด็กๆมุดเที่ยววิ่งได้เต็มที่เลย ซึ่งมันก็ไม่ได้คันนะคะไม่ได้เด็กๆไม่ได้มีผื่นมีคันอะไรไม่มีหนามไม่มีกายไม่แบบ ไม่มีอะไรเลยก็เป็นดอกสีเหลืองสวยๆนี่ค่ะ นี่แม่กลับพ่อกลับมานี่มานี่มานี่ พ่อจ๋าพ่อจ๋าเนี่ย ไอตัวเล็กนะคะ เป็นเด็กขี้กลัวนะคะ ไม่ค่อยกล้าไปไหนเองจะติดพ่อกับแม่ เดินไป3ก้าวกลับมาหาพ่อแหละ ส่วนพี่ชายนะคะ ก็คือดื้อดื้อเลย ไปได้เต็มที่ดื้อเต็มที่มาก ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจานบ๊ายบาย พูดเอาบ๊ายบาย